สวัสดีค่ะ ค่ะ มาพ้อกับนางยูกับตาแลนอีกแล้วจ้า มากินไอ้ตำกุ้งสดกับกุ้งอบเนยเนาะค่ะเนาะ กะผักกะมีคือเก่าละจ้า มื้อนี้นางยูบ่มีมะระ นางยูบ่ทันได้เข้าตลาดเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวไอ้มื้อสองมื้อ เดี๋ยวนางยูสิเอางานไปส่งแล้วนางยูสิแวะเนาะค่ะเนาะ จั่งบ่เสียเที่ยว กุ้งอบเนย ตัวเบ้อเร่อเลยค่ะ กุ้งตัวใหญ่ค่ะ กุ้งตัวใหญ่เนาะค่ะเนาะ แล้วก็มีนี่แหละจ้า กุ้งสดด้วยนะคะ กุ้งสดค่ะ มาจ้า มาลงมือกินนำกัน มาเด้อ มากินข้าวอันข้าวกับนางยูกับตาแลน น้ำแดงจ้า <laughs> น้ำแดง ลงมือกินเลยจ้าจ้าเด้อ แน่กุ้งไหม กุ้งสดๆเลย Thank you, honey. กุ้งอันนี้กุ้งอบเนยด้วยจ้า มาจ้า มากินนำกัน แซ่บ <laughs> มาเด้อ เนี่ย กุ้งสดๆจ้า เนี่ย Good. แตง
How you like the shrimp?
กุ้ง I like it. กุ้ง They call กุ้ง
กุ้ง Yeah, I know, กุ้ง. It's good.
อือฮึ
Real good today.
And what they call in this in English?
Brussels sprout?
No, asparagus.
Oh, asparagus.
And in Thai they call, listen, หน่อไม้ฝรั่ง
Not my ฝรั่ง. <laughs>
<laughs>
Of your ฝรั่ง. <laughs> Not my ฝรั่ง.
เนี่ยหน่อไม้ฝรั่ง <laughs> Yeah, exactly, they call หน่อไม้ฝรั่ง
Mm-hmm.
Yeah. มาได้จ้า มากินนำกันแซ่บ
Radish. You like it?
อือฮึมะเขือ
Yeah.
หอมแดงใช่หอมแดง
หอมแดง.
อือฮึน้องยูอยากกินมะระไหมขมขมผักกระเดาคือสิแสบเนาะมะระผักกระเดา อันหมากลิ้นฟ้าไหมแนวนั่งอยู่หมักไหมขมขมเดี๋ยวเมื่อไรอัน <coughs> นั่งอยู่สิเข้าไปตลาดจ้าผักกระเมิดกินไหมอืมอืมอืม
Thank you.
You're welcome.
ขอบคุณครับ
ไม่เป็นไรค่ะ <laughs> ขอบคุณครับ ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไรครับ
อืมมาได้จ้ามาเด้ออืมแซ่บไหม
แซ่บแซ่บอีหลีแล้วอ่ะ Good stuff.
อือฮึกุ้งอร่อย
Real good.
เนี่ยจ้ากุ้งไหม กุ้งตัวใหญ่ๆอืมอืมอืม
Shrimp is good. Just cooked perfectly.
Yeah, really good.
Not too hard. And crispy.
I feel I'm a good cook.
Yep.
มาได้จ้า มากินนำกัน แซ่บ นี่จ้า
How does it? Shrimp tastes pretty good.
Tastes very good. กุ้งสด
กุ้งสด
กุ้งสด This cooking already.
Mm-hmm. Very good.
สุกแล้ว
สุกแล้ว
สุกแล้ว mean already cooked.
Mm-hmm.
อันนี้อ่ะ raw ยังไม่สุก
ยังไม่
ยังไม่สุก
สุก
แซ่บจ้า มาเด้ออร่อย This is perfect อ่ะ
Dry sausage. And what's this? Cucumber?
แตงกวา
แตงกวา Cucumber?
Cucumber แตงกวา Feel good. ได้กินตำบักหุ่งแล้วมีแฮงจ้ามีแฮงท้อง มาจ้ะมา มากินนำกันเด้อ
Radish.
อร่อย แซ่บบ่
Is that good? How you like it?
แซ่บอีหลีเลย
Oh, this is really good. แซ่บแซ่บอีหลีเลยวะ
แซ่บอีหลีเลยครับ
Mani, mani. Come on, have some.
อร่อยมากๆ
อร่อยมากๆ Mmm.
อืม
This meat.
In Thai they say อร่อยมากๆ In Thai
อร่อยมากๆ
อือฮึ
Mm-hmm.
อีสาน say แซ่บแซ่บอีหลีเลยแซ่บอีหลีเลยครับ มาเด้อจ้า มาเด้อ กินน้ำกัน
And here, we just say delicious.
Yeah, delicious. ส้มตำนี่เป็นเมนูที่นางอยู่มักจ้า กินมีแห้งท้องแล้วอุ่นท้อง
Mm.
อืมอืมอืม
You don't like this?
I like it. How about you?
Called pastrami.
Pastrami?
Mm-hmm. That's why it has a little bit of pepper, little pieces of pepper in there.
Mm-hmm. Tastes pretty good.
And sliced really thin. You can almost see through it.
Mm-hmm. Really good.
Yeah.
Mm.
Nice and tender but crunchy.
อือหือ กุ้งอบเนยแต่แล่นเพิ่นมักจ้ะ นี่นั่งอยู่มัก กุ้งสดๆนี่ อืม จ้า แซ่บคัก มื้อนี้นั่งอยู่ตำมัน เผ็ดเครื่องหนึ่ง อีกฝั่งของตะแล่นใส่พริกเม็ดเดียว <laughs> นั่งอยู่อยากกินเผ็ดๆแซ่บๆเนี่ยคือสิส่วง จังว่าอั่นตำให้ตะแล่นใส่พริกเม็ดเดียวจ้า ของนางอยู่บ่แม่น10เม็ดพุ่นบ่ เผ็ด ขนมจีน มาเด้อจ้ามาเด้อ กินแล้วสิไปนอนเว้น กินแล้วสิไปเฮ็ดเวียก นางอยู่บ่ได้เคยนอนเว้นดอก ว่าแม่นว่ายากงานเด้จ้ะ นอนเว้นบ่เป็น คันบ่อีหลีเติบคันบ่สำบายนี่โอเค แต่ว่าคันสิให้นางอยู่อั่น กินแล้วไปนอนหรืออยู่บ้านซื่อๆแล้วไปนอนนางอยู่นอนบ่เป็นบ่นอนเว้นจักเที่ย
Really?
เออ
Uh.
<laughs> แม่นอีหลีเลย
Uh.
ครับ
Up.
I just telling them I never take a nap except I really sick. Okay, I take a nap. I just say maybe I just eat and then go take a nap, and then I say no.
Naps.
<laughs> You have to tell them.
I take good naps. 2 hour. She's sick. She take little nap. Nit noi.
นั่นแหละเรารู้นิสัย ว่านางอยู่บ่เคยนอนเว้น แม่นสิเฮ็ดงานบ่เฮ็ดงานนางอยู่ก็บ่เคยนอนเว้นจ้ะ คันป่วยคันบ่สำบายรู้สึกบ่สำบายจั่งซี้โอเคนางอยู่ก็ไปนอนอยู่นิดหน่อย <laughs> อืม Are you gonna go take a nap after you eat?
Maybe.
<laughs> ไม่แน่ใจ
ไม่แน่ใจ See.
<laughs> Maybe ฮะ <laughs> อยู่ถามแล้วว่าอั่นกินแล้วสิไปนอนเว้นบ่
One more glass of wine? For sure. No alcohol for me.
<laughs> เอ้ารู้จักเหล้าขาวอีก <laughs> You drink all the time เหล้าขาว in Thailand?
Not now.
ฟังเอาเด้อพี่น้องรู้จักฮอดเหล้าขาว โอ้ย
Wine.
สงสัยอันตอนอยู่บ้านกินดู เหล้าขาว เด้อมาเด้อ <laughs> โอ้ยแซ่บบ่เฒ่า <laughs> What you gonna put in your pocket? Seven later? <laughs> Are you saving later?
Mm-hmm.
<laughs> โอ้ย
Save for dinner.
Save for dinner. มาจ้า มาเด้อ
Ah, Mother, come get some.
เออมาเด้อครับ
แซ่บ
อืมจ้า นั่งอยู่กับตาแลนอิ่มเลยเด้อบัดนี้ เดี๋ยวอันนั่งอยู่สิไปหาล้างถ้วยล้างโคกล้างสากแล้วสิไปเฮ็ดงานต่อจ้าแล้วน่ะแลนแล้วสิ
Uh-huh. Sure.
แซ่บบ่
แซ่บ huh? แซ่บแซ่บแซ่บ
อือฮะกินบ่ตามอับจื้อ
Mm.
แซ่บแซ่บอีหลีเลย
แซ่บอีหลีเลยวะ
อร่อย
อืมอร่อยอร่อย
อร่อยจริงๆ
อร่อยจริงๆ
จ้ากะสั้นมื้อนี้คลิปนี้กะซ้ำนี่แหละเนาะจ้าเนาะขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ